สวัสดีครับเรามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อถัดไปกันครับโจทย์นะครับให้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากมานะครับแล้วก็กำหนดความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากมาให้นะครับข้อนี้นะครับความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากคือ12นะครับแล้วก็ยังกำหนดมุมมาให้ด้วยนะครับโจทย์ก็อยากรู้นะครับว่าด้านที่เหลือ2ด้านเนี่ยยาวเท่าไหร่เช่นด้านนี้นะครับ A เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็ B นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราจะเจอโจทย์ลักษณะอย่างนี้นะครับเยอะนะครับในวิชาฟิสิกส์นะครับแถมนะครับการคำนวณลักษณะนี้เนี่ยยังเป็นพื้นฐานที่ใช้ในการแตกเวกเตอร์ด้วยนะครับดังนั้นค่อนข้างสำคัญนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับ นะครับหาความยาวของด้าน A ก่อนละกันนะครับถ้าอยากหาความยาวของด้าน A นะครับให้เราใช้ไซน์เซตานะครับไซน์คืออะไรครับไซน์ของมุมนี้คืออะไรครับคือข้ามฉากถูกไหมครับเนื่องจากมุมนี้มันคือ60นะครับดังนั้นเราจะได้ว่า ไซน์60องศานะครับจะต้องมีค่าเท่ากับข้ามคือ A ส่วนด้วยฉากคือ12นะครับดังนั้นคือ A ส่วน12นะครับ ดังนั้นนะครับอยากหาค่า A นะครับย้าย12ขึ้นไปคูณจะได้ว่า A นะครับต้องมีค่าเท่ากับ12นะครับคูณกับไซน์60นะครับ ไซน์60มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ รูท3ส่วน2นะครับก็คูณกับรูท3ส่วน2ไป ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเนี่ย12หารด้วย2ก็คือ6รูท3นะครับ มาดูหน่วยกันนิดนึงนะครับสมมุตินะครับว่า12นะครับมีหน่วยเป็นอะไรดีเซนติเมตรนะครับ ค่าที่หาออกมาได้ด้านนี้ต้องมีความยาวเป็นหน่วยเซนติเมตรเหมือนกันนะครับ เอาต่อไปนะครับมาหาค่า b บ้างนะครับ b ก็ใช้ cos นะครับ cos ของมุมนี้คืออะไรครับ cos คือชิดฉากคือชิดฉากถูกไหมครับดังนั้นมุม60นะครับก็จะได้ว่า cos 60นะครับต้องมีค่าเท่ากับชิดคือ b นะครับส่วนฉากคือ12ถูกไหมครับต้องเท่ากับ b ส่วน12นะครับดังนั้น b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ระยะ12ขึ้นไปคูณก็คือ12คูณกับ cos 60นะครับ cos 60มีค่าเท่าไหร่ครับเนี่ยไอ้นี่คือ1ส่วน2ถูกไหม ดังนั้นนะครับ12หารด้วย2ก็คือ6นะครับดังนั้น b นะครับจะต้องมีค่าเท่ากับ6เซนติเมตรนะครับ โอเคนะครับ เนื่องจากว่านะครับโจทย์ในลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นโจทย์ที่เจอบ่อยมากๆนะครับในวิชาฟิสิกส์นะครับดังนั้นนะครับถ้าเรามานั่งทำอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเสียเวลานะครับ ดังนั้นเขาก็เลยมักจะจำกันนะครับว่าใกล้ cos ไกล sin นะครับวิธีใช้ทำยังไงมาดูกันครับสมมุติว่าเราอยากจะหาความยาวของด้านไหนดีเอาด้าน B แล้วกันนะครับด้าน B เนี่ยมันอยู่ใกล้มุม60มากกว่าด้าน A นะครับดังนั้นของด้าน B จะใช้คำว่าใกล้นะครับอยากหาความยาวของด้าน B ง่ายมากเลยครับให้เราเอาความยาวของด้านนี้มานะครับด้าน B นะครับจะเท่ากับนะครับความยาวของด้านนี้คือเท่าไหร่ครับ12นะครับ ถ้าใกล้ให้ใช้ cos นะครับ ก็คูณกับ cos เข้าไปครับ cos 60นะครับ ตรงกันไหมครับเนี่ย b เท่ากับ12 cos 60 ตรงนะครับ ส่วน a นะครับ ด้าน a มันอยู่ไกลจากมุม 60 องศามากกว่าด้าน b ถูกไหมดังนั้น a ใช้ไกลนะครับ a เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับเอาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากมานะครับ ก็คือ 12 นะครับ คูณกับอะไรครับ ใกล้ไกลเป็นไซน์นะครับ ก็คูณกับไซน์60 องศานะครับ เท่ากันไหม a เท่ากับ 12 ไซน์60 เนี่ย เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ โอเคนะครับ เร็วกว่าเยอะนะครับ ลองมาดูตัวอย่างถัดไปนะครับสมมุติว่าด้านนี้นะครับ 20 นะครับ อยากหาเอาด้านไหนดี ด้านนี้แล้วกันนะครับ ด้านนี้มันใกล้หรือไกลครับ ด้านนี้มันใกล้ถูกไหมครับ ดังนั้นใกล้เป็น cos นะครับ ดังนั้นความยาวด้านนี้คืออะไรครับ เราก็เอาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากคือ 20 นะครับ ใกล้ก็คือ cos ถูกไหม cos 53 นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็ต้องเป็น 20 นะครับ มันไกล ไกลก็ต้องเป็นไซน์ นะครับไซน์53 นะครับ ไปคิดเลขเองนะครับ ก็ต้องการให้รู้วิธีเฉยๆนะครับมาดูข้อนี้บ้างนะครับ อันนี้ความยาวด้านนี้ 8 นะครับ ตรงนี้มุมฉาก สมมุติว่าอยากจะหาความยาวด้าน เอาด้านนี้ก่อนแล้วกัน ด้านนี้มันใกล้หรือไกลนะ ด้านนี้มัน ใกล้มุมมากกว่าถูกไหมดังนั้นด้านนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ความยาวคือ 8 cos 30 นะครับ ส่วนความยาวด้านนี้นะครับ มันไกลมุมนะครับจึงต้องเป็นไกลเป็นไซน์นะครับ ดังนั้นจึง8 ไซน์ 30 องศานะครับ